สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปมาค่ะวันนี้ หว่านปลานะคะในคลอง ได้กัน
ทอดแห
เยอะเลย
ไปขยันมาก
หากินหมานหากินหมาน
ทีเดียวใช่ป่ะทีเดียว
อืมใช่ทีเดียว
นี่นี่นี่ฟันฟันมาดูนี่ พี่ออสเอาใส่นี้ไปบ้างแล้วเนี่ย
อืม
มันหมานนะมันหมานยังไง
หมานหมาน มีไข่ปะ
มีมีแล้ว
มี
นี่มันเพ้อ
เออ
แห่เดียว
โทรตามเลยอะ โอ้โหได้แค่
เพียงข้างบ่อป้อนแต่เป็นในคลองชลประทาน
นี่ไงเฟียงนี่แหละค่ะ หว่านแห่ตรงนี้ นี่บ่อเรา นี่นี่บ่อเรา นี่ของตรงนี้เลย นี่ ทีเดียว เยอะมาก
ไปกลับไปฟ้าไปดูหาปลามีมีน้ำแห้งโตไปแล้ว มันไม่แห้งมันมันแรง
เดี๋ยวนี้มันมีอีกไหม
น้ำมันแรง ไป อืมไม่กินเลย
ตกลงเรือ
ตอนเดียวแล้ว วันหนึ่งได้
เป็นมันโป่งมันหากินหมด
เอาไปทำที่ไหนเป็นที่แล้ว
พอดีเดี๋ยว เราจะเอาไปทอดเกล็ดแล้วก็บ้างข้างแค่เนาะ แล้วก็ทอดเลี้ยงพระวันเสาร์
ไม่เป็น
ปอนทำหน้าแบบ <laughs> กำลังเก็บบ้านกันอยู่เลยกำลังล้างหน้าบ้านเป็นฝุ่น
ทำไว้สิบองค์ยังกินไม่หมดเลย
ยังไม่กินไม่ได้
เออยังไม่ได้กินเลย
ต้องต้องกินเดือนตุลา เดี๋ยวว่าจะนาเจียนมาเดี๋ยวจะตักให้นาเจียนลงไปตำแจ่วขายดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง วันนั้นนางงอนบอกว่า ว่าเจลนาเจียนเนี่ย แสดงปลาร้ามันไม่ดีเนาะ
ใช่ ขาเสียขาโต
เออเออ
กินโต
ถ้าติดใจปลาร้าเอ็มทำไงนะ
ทำขาย
ก็ให้พี่ออสไปดิมาเปี้ยง
ทำอะไรทำขาย
น้ำฝนมันก็ก่อนนั้นมันฟ้านี่วาง
เฮ้ย
เตี้ยๆลงหน่อยเนาะ
วันนั้นได้สิบเก้าโลนะ
ทีเดียวนะ
เออไม่ว่า
พี่ว่านะ
ตังใส่กระป๋องไว้ตังยังให้ร้อยนึง
ไหน
<laughs> ไม่ใช่กระปลาไปต่อได้ใกล้หรือ
ไม่ใช่
ตังไข่ปลา
ใช่ใคร
ขายให้ พี่สาวเพียนพี่ไง ถ้าเหตุให้เขานำซ้ำให้
ที่ไหน
พี่สาวเพียน
ตอนเห็นมันนะ
ขายคนวังน้ำเพียวอะ
อ๋อเย็นๆน่ะ
เร็ว
อืม
คงว่าเขาซื้อเนี่ย อ่ะเสร็จ
นี่ เก็บใส่กระสอบ
มาอย่าง ตลออะไร
เฮ้ยพี่แบงค์
นี่อะไร ลบกันนี้ พอลบแล้วก็ลบเข้าไปเหยียบต่อ เออถ้าเหยียบต่อ ต่อต่อเข้าเลย ลบไปก็เหยียบ
ถามกูอยู่ในเหตุการณ์
เข้าไปแล้วก็
ถามกูอยู่ในเหตุการณ์ เป็นจังได
แล้วนะ เอาแล้วล้อหน้าข้ามไม่เป็นไร
ก็ให้พี่แบงค์ไปเลย
ผมดิ คนเดียวเบิดเลย อืมเนี่ย โอ้ยมันกดเดียวกดไม่ออกมันคาตา
มันมันรู้ทุกตัวไง
เข้า
ได้เกือบครึ่งกระสอบแม่
อืม
แห่เดียว
เข้า
โอ้สิบกว่าโลเนี่ย
ไม่เอากลับผมวันวันคือ วันนี้ก็เลย ไม่เอากลับเอาไหม
ไม่ได้โทรบอกภาษาอย่างไง
ยังจะเรียกว่าจะกลับไม่กลับ อ้าวไม่กลับอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปรับงานนะ
พี่ครับพี่ครับผลงาน
ครึ่งกระสอบค่ะ
ตัวดีๆทั้งนั้น ไข่ด้วยนะ
นี่มีไข่ด้วย
เนี่ย
น้ำกินพี่ออส
น้ำนี้ลึก เอาไปเลยก็เขาจะกลับแล้ว
ฮะ เอาพี่ออสไม่เอาไปหรอ
เอานี้ไปเลยใช่ป่ะ
ไปนี่เย็นช่วงเย็น
ป้าไปไม่ได้หรอก
เรียบร้อยค่ะครึ่งกระสอบวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ